สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูแพรอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาต่อด้วยหนังสือเล่มนี้ค่ะ ห่างหายไปนานนะคะ ทักษะเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ คราวที่แล้วนะคะ เราเรียนไปได้ ถึงหน้า เลข 4 ไปแล้วนะคะ วันนี้ เลข 5 เลข 5เราก็เรียนไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหน้าเลข 6 นะคะ ดูข้างล่างนะคะ เขาบอกว่าเงินแลกบริการนะคะ ให้เขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลม ในภาพบริการที่เด็กเคยใช้บริการนะคะ วงกลมก็คือวงกลมด้านล่างขวามือตรงนี้นะคะ อ้าว เคยตัดผมไหมคะ เด็กๆเคยตัดผมไหมเด็กผู้ชายเคยหรือไม่เคย ถูกต้องค่ะ ต้องเคยอยู่แล้ว ไม่งั้นผมต้องยาวแน่เลย เคยไหมคะ เคยแน่นอน แน่นอนก็ต้องขีดใช่ไหมคะ ต่อไป ไปไหนคะ ไปไหนคะ ไปซื้อของใช่ไหมคะ ไปไหมไปซื้อของไหม มีคนถือเครื่องมือช่างนะคะ แล้วก็เดินนะคะ ไปช้อปปิ้งนะคะ ไปช้อปปิ้ง เดินออกไปซื้อของซื้อสิ่งต่างๆ เคยไหมคะ ถ้าเคยก็ขีดถูก ต่อไป อะไรเอ่ย ไปไหนคะ ไปธนาคาร เห็นไหมแบงค์นะคะ ไปแบงค์เคยไปไหม บางคนก็เคยไปกับคุณพ่อคุณแม่ เคยไปก็ต้องขีดใช่ไหมคะ ต่อไป เดินทางมีรถเมล์มีตลาดเคยไปไหม ถ้าเคยไปก็ขีดนะคะ วันนี้คุณครูให้เด็กๆทำเพียงหน้าเดียวนะคะ เพราะว่าเด็กๆต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็จะมีวิชาอื่นควบคู่ไปด้วยกิจกรรมอื่นๆด้วยนะคะ คุณครูให้หน้าเดียวนะคะ คือหน้าเลข 6 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูแพรก็มีเรื่องฝากท้ายบทนิดนึงนะคะ ตอนนี้ที่เราเรียนเราต้องเรียนออนไลน์กันก็เพราะว่าอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะว่าตอนนี้โรคระบาดนะคะ เด็กๆจะออกไปไหนไปข้างนอกไปตลาดไปธนาคาร เด็กๆอย่าลืมนะคะ พกเจลนะคะ เจลตัวนี้นะคะฆ่าเชื้อโรคนะคะ คุณครูแพรจะไปไหนก็พกเหมือนกันนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะจับสิ่งของหรือจับสิ่งของเสร็จแล้ว เราต้องทำไมคะง่ายๆ เรายังไม่ได้ไปล้างมือตรงไหน ใช้ตัวนี้ล้างก่อนเลย ช่วยฆ่าเชื้อให้ปลอดภัยนะคะ คุณครูก็ฝากไว้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ เด็กๆ วันนี้สวัสดีค่ะ